ชื่ออะไรนะขออนุญาตนะ
ไหน
ชื่ออะไรนะครับ
ผมเหรอ
สังวานฟ้าด้วง
โอ้โหได้ก็เยอะแล้ว
ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้มาดูแล ที่วัดนานกกในการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งดูแลสวนทุเรียนของวัดและก็พืชพันธุ์ทั้งหมดนะครับที่เป็นพืชพันธุ์เกษตร วันนี้ก็มีความยินดีนะครับทางกรรมการวัดหลวงพ่อจรัญอดีตกรรมการวัดและก็คุณพี่สังวานนะครับได้ มีความกรุณานะครับอยากให้เราได้ได้ผลผลิตที่ได้มาดูแลจากทางวัดก็ให้ชิม ก็เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะครับแนะนำตัวอีกครั้งครับนี่คือคุณพี่สังวานเป็นกรรมการวัดนะครับ
ครับผม
ครับผม มีความรู้สึกยังไงครับกับการที่อยากจะมอบทุเรียนให้กับทีมงานเรา
ก็รู้สึก รู้สึกขอบคุณแล้วก็ ดีใจที่ทางนี้มาดูแลให้ทางวัด
ทางทีมงานของท่านดร Sukkasem ครับ
ครับครับอ่าอ่าทางทีมงานของ เตินกร Sukkasem นะครับอ่า
ครับ
ก็รู้สึกขอบคุณครับ
ครับ
นี่ก็เป็นการขอบคุณด้วยครับนะ
โอ้เดี๋ยววันนี้ท่านดรกรก็จะมาด้วยแต่ผมจะรับการขอบคุณก่อนแล้วก็ จะยืนยันว่าทีมงานของท่านดร Gon Sukkasem เนี่ยจะมาดูแลนะครับ
ครับ
ให้ให้ให้เห็นผลอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามารับผลงานตรงนี้แล้วกลับเลยไม่ใช่นะครับก็จะดูแลเพราะว่าเป็นโครงการที่ท่านดรกรเนี่ยอยากให้เกษตรกรเนี่ยได้ได้รับงานวิจัยและคิดค้นที่ดีอย่าง อาร์ ดี สองห้าหนึ่งที่ท่านดรกรเนี่ยอุตส่าห์ใช้ความรู้ในการที่สำเร็จในระดับด็อกเตอร์นะครับในเรื่องของปฐพีวิทยาเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์กับเกษตรกรที่แท้จริงไม่ใช่ว่าทำมาเป็นความรู้เฉยๆแล้วไปขึ้นหิ้งเอาไว้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้พิสูจน์ผลงาน ในระดับหนึ่งแต่คือช่วงนี้ที่เรา ผลผลิตอาจจะยังไม่มากเพราะมันอยู่ในช่วงที่การที่เราซ่อมแซมสวนอยู่นะครับปีหน้า
ครับครับ
ปีหน้าผลผลิตต้องเยอะกว่านี้แน่นอนครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงผลผลิตในอนาคตและก็รสชาติด้วยนะครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะ พูดถึง ให้เกษตรกรได้รับรู้ว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ในสองห้าหนึ่งนี่เป็นยังไงได้เคยเห็นการใช้งานของผมแล้วใช่ไหมการทำงาน
ก็เพิ่งเพิ่งเห็นนะครับ
เพิ่งเห็นนะ
ครับเพิ่งเห็นครับ
ครับถ้ายังเพิ่งเห็นนี่อาจจะยังไม่มีอะไรบอกเยอะกับพี่น้องไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากนี้นะเรารับมอบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะดำเนินการในการดูแลนะครับ เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับเน้นย้ำนะครับการทำงานของทีมงานดร Gon Sukkasem เนี่ยในการดูแลพืชไร่นะครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเพียงอย่างเดียววันนี้ผมก็อยากได้ความคอมเมนต์จากคุณพี่สังวานนะเยอะแต่ก็ยังคุณพี่สังวานบอกว่าเพิ่งได้มาดูแลรับช่วงต่อจากหลวงพ่อจรัญก็เลยยังไม่มีข้อมูลอะไรที่อยากจะคุยนะครับ
ครับครับครับ ครับ
นะครับ
เดี๋ยวก่อนโอกาสหน้าอะไรเดี๋ยวจะให้ข้อมูลเยอะกว่านี้
โอกาสหน้า ครับวันนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนมารับส่งมอบวันนี้ผมและทีมงานขอเชิญพี่เอ๊ะดีกว่าพี่เอ๊ะมาช่วยรับมอบด้วยกัน
ครับ
ซีมา ซีมาด้วย ครับพี่เอ เดี๋ยวพี่เอเป็นตัวแทนทีมนะครับ
ครับ
เป็นตัวแทนทีมรับมอบนะครับและขอตัวแทนทาง วัดนานกกนะครับท่านกรรมการนะครับคุณสังวาน พี่เอนะครับรับมอบนะครับรับมอบอ่านี่เป็นการรับมอบนะครับของ
ต้องขอบขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ผม
ครับ
แล้วเราก็จะมาดูแลกันเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ครับครับ
ครับ ก็พี่เอพูดอะไรหน่อยไหม
ก็ ก็สำหรับทีมของท่านดรกรนะฮะเราก็จะมาติดตามผลแล้วก็จะมาดูแลกันตลอดนะฮะ
ครับ
ก็เพื่อให้ ชาวเกษตรกรแล้วก็และที่วัดนานกกเนี่ยอยู่ดีกินดี
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วจะจะให้ชาวเกษตรทุกๆคน ที่มีสวนเนาะ
ครับ
เราก็อยากจะให้แบบ ทุนน้อยๆเนาะไม่ต้องลงทุนมาก
ครับ
ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ปลอดสารพิษนะฮะ
ครับ
ใช้อย่างเดียวเลยไม่ต้องไม่ต้องใช้อย่างอื่น
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เงินจะได้เต็มกระเป๋า
ครับ
<laughs> นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ ก็นี่คือพี่เอเป็นพี่ใหญ่ในทีมงานของดรกรสุขเกษมเดี๋ยววันนี้พวกเราทีมงานก็จะดำเนินการทำงานต่อครับติดตามงานของพวกเราครับผม
ครับ ครับครับผมครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะมาทำการตรวจวัดค่าดินกันนะครับ ที่นี่ก็คือสวนผสมนะฮะโดยหลักๆจะเป็นสวนฝรั่งนะครับ ก็คืออยู่ที่บ้านน้ำอ่างอำเภอตอนนะฮะจังหวัดอุตรดิตถ์เดี๋ยวเรามาดูวัดค่าดินกันนะครับ หลักๆนะคะเราจะมีการตรวจ ค่าดินเราจะมีการตรวจค่า pH นะครับก็คือค่าความเป็นกรดเป็นด่าง กับอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะตรวจ ค่าแร่ธาตุหรือความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดินนะฮะ ตรวจวัดค่า เอ็น พี เค นะฮะซึ่งเราได้ทำการเเสียบเครื่องมือนะฮะวัดค่าดินลงไปได้แล้วนะสักพักหนึ่งตอนนี้ค่าออกมาแล้วครับอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับสำหรับค่า pH ถือว่ามีค่อนไปทางกรดอ่อนๆนะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะความสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดินอยู่ในที่ระดับ ค่าความอุดมสมบูรณ์อยู่ในระดับที่กลางๆนะครับกลางกลางนะฮะปานกลางค่อนมาทางพอดีนะฮะก็คือตัวเนี้ย เมื่อเรานำไปตรวจเทียบกับ ชุดข้อมูลของทาง หน่วยงานภาครัฐนะฮะถือว่าค่าดินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับทางหน่วยงานภาครัฐนะครับก็คือลักษณะ มีค่าดินค่า pH อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับเราวัดออกมาได้ หกจุดห้า ส่วนค่าความอุดมสมบูรณ์นะดินบริเวณนี้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะถ้า ข้อมูลทางทางหน่วยทางภาครัฐนะฮะจะอยู่ในลักษณะของความอุดมสมบูรณ์ปานกลางครับค่าวัดที่เราตรวจวัดออกมานะครับเป็นค่าที่ใกล้เคียงกันนะครับตัวนี้ก็คือ เราวัดออกมาเพื่อที่ว่าเราจะได้ข้อมูลตัวนี้เพื่อที่จะไปแนะนำทางเกษตรกรนะครับถ้าเผื่อว่าค่าดินออกมาแล้วเนี่ยเป็นในสภาพค่าดินที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เหมาะสมกับพืชนั้นๆนะฮะเราจะ มีวิธีการที่จะแนะนำพืชเออแนะนำกับเกษตรกรนะฮะให้มีการหันมาใช้นะครับเอ่อ เครื่องมือทางการเกษตรนะครับที่จะช่วยในการวัดค่าดินเออที่จะช่วยในการดูแลสภาพดินได้นะครับก็คือ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเรานะครับช่วยดูแลในเรื่องความสมบูรณ์ ในเรื่องของดินนะฮะช่วยเพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุในดินได้นะครับก็คือ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับใช้ง่ายใช้เพียงอย่างเดียวนะครับได้ผลเป็นที่ยืนยันจากตัวอย่างหลายๆที่มาแล้วที่เราได้ทำการฉีดพ่น อาร์ ดี นะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาท่านไปแนะนำกับคลิปต่อๆไปนะครับกับการใช้ อาร์ ดี สำหรับพืชอื่นๆนะครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน
ผสมน้ำครับ
มันคืออะไรครับเนี่ย
ก็เห็ดฟางครับผม
เห็ดฟาง
แต่ใส่ไอ ไอเดียเนี่ยฉีด
เอาอาดีสองห้าห้าหนึ่งลด
ครับ สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยดอกกำลังจะขึ้นครับ
เออพ่นเออพ่นพ่นแบบไหนลุงใหม่
พ่นใส่สเปรย์ฉีดครับ
อ่าผสมยังไงคะ
ครับผสมก็ สามซีซีครับหนึ่งเป้ครับ
อ่า อ่า
น้ำสิบห้าลิตร
จ้ะ
ฉีด
ฟางใช่ไหมน่ะ
เห็ดฟางเห็ดฟาง
ครับผมเห็ดฟางครับ เริ่มจะขึ้นแล้วครับ
เออแกทำเห็ดฟางโชว์
ลองลองทดสอบดูครับ
เออ
ยาตัวนี้ครับมันจะได้ไหม
จ้ะ เออ
เพราะว่ามันใช้ได้ดีมากครับขึ้นดอก
อืม
แล้วก็ขึ้นดอกเล็กแล้วครับนี่นี่
อืม
หน้าเชี่ยตกมายังออกดอกเลย
อืม
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเชี่ยแก่ ถ้าเชี่ยอ่อนมันจะขึ้นเร็ว
จ้ะ
ถ้าเชี่ยแก่เนี่ยเราเก็บได้นาน
อืม
ถ้าออกปุ๊บเก็บได้นานครับผมเนี่ย
เดี๋ยววันเก็บเกี่ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งเนาะให้ชมอีกครั้ง
ครับ เดี๋ยวมาไถ่ ตอนมันขึ้นดอกเดี๋ยว
เออ
มาดูได้
ตอนนี้
เนี่ยกำลังขึ้นแต่ตัวนี้ยุบปุ๊บมันจะขึ้นเลย
ตอนนี้เราต้องสงวนตัวไปก่อนเออบ่ม
ครับ ครับผม
มันเริ่มออก
บ่มก่อน
ครับครับเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
อ่า
ออกเม็ดแล้วนะครับ
อ่า
ประมาณหัวไม่ขีดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวอีกสักพักอะ ก็ประมาณจักอีก ไม่ถึงสามสี่วันครับ จะเห็นดอกใหญ่แล้ว
อ่า ถ้าไม่งั้นก็
เนี่ยใส่ใส่ยาตัวนี้ลองดู ขึ้นดีจริงๆ ทีแรกผมก็ไม่รู้นะผมลองทดสอบดู
อืม
ก็เอาคุณลองลองทดสอบดู
มันมันได้ทุกพืชแล้วก็ทุก
ครับผม
ทุกอย่างอ่าตัวนี้ช่วยได้เยอะมาก
ใช่ ครับผม
ลดต้นทุนต้องใหม่เนาะลองทำดูเนาะ
ใช่ อันนี้ ทำแบบ
อืม
คนขี้เกียจเขาเรียกว่าทำเห็ดฟางขี้เกียจ
อ่า ทำเห็ดฟางขี้เกียจ
ครับผม แบบ อุณหภูมิมันได้ไง
อ่า
ถ้าร้อนจัดเราก็เปิดตีนไว้
อ๋อ
ถ้า อุณหภูมิมันเย็นปุ๊บเราก็ คุมตีนไว้ให้ดี
อ่าอ๋อเอาน้ำนี่ลดเฉพาะตีเหลืองใหม่
ครับผม
เออ
เพราะว่าในแปลงเราเราไม่ต้องไปลดมัน
มันมันชุ่มอยู่แล้ว
ครับมันชุ่มอยู่แล้ว
ฝนตกมา
คืออายน้ำอยู่แล้วครับผม
อ่า
เนี่ย
ลดเฉพาะคูทั้ง
ผม ว่า ลดแต่ตามตีนมัน
อืม
ถ้ามันร้อนจัดเราก็หนุนตีนมันขึ้นให้อากาศมันถ่ายเทได้
อ่า
ถ้าอย่างนั้นมันจะดอกเห็ดเล็กมัน จะยุบ
จ้ะ
ถือความร้อนมาปุ๊บมันจะยุบไง
อ่า
ครับผมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเก็บเกี่ยวแล้วก็ชมต่อ
ครับ ครับ เดี๋ยวขึ้นดอกค่อยมาชมครับผม <laughs> ครับกำลังเพาะอยู่ครับผม
อ่า อันนี้กำลัง
เดี๋ยวขึ้นดอกมาดูครับ ว่ามันจะดอกโตไหม
เออ
แต่ผมบอกว่าดอกสุดยอดเลย เก็บได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ
โอ้
เพราะว่าเชี่ยมันแก่ ถ้าเชี่ยเล็กเก็บประมาณไม่ไม่ถึงครึ่งเดือน
เออ
หมดแล้วครับ
เออ
ทำทำยังไงเอาเชื้อเมื่อวาน
เอาเชี่ยมาลุยครับ
สั่งเชื้อมาเหรอลุง
ครับสั่งเชี่ยมาถุงละกี่บาทครับ
อืม
เพราะว่า ก่อนเราจะลงเราต้องเอาขี้งัวมาโรยก่อนแล้วก็ทำแปลงแล้วขี้งัวโรยก่อน อันนี้ ทำแบบใหม่ ถ้าแบบเก่าเราต้องเอา ขี้มันมาอัดเป็นก้อน
มันสำปะหลัง
ระยะประมาณยี่สิบเซน
อ๋อมันสำปะหลังใช่ไหม
ทำเป็นก้อน ครับผม
อ่า
ต้องเอาเปียกกระเทาะมัน
อ่า
ถ้า เราไม่มีเราก็ต้องทำแบบนี้
อืม
ทำแบบง่ายๆไม่ต้องลงทุนเยอะ
อืม
ถ้าลงทุนเยอะมันจะเปลียง เราทำแบบง่ายๆครับทดลองให้ดูครับ
อันนี้ทดลองว่าเลี้ยง เลี้ยงครอบครัว
ครับผมทำกินไม่ได้ทำขายครับ
อืม อืม สาธิตดูครั้งแรก
ลองดูครับสาธิตลองดู เราต้องปรับตัวว่าเราจะทำยังไง ให้ต้นทุนมันน้อยที่สุด
เราได้ผลใช่ไหม
ครับ ก่อนเราจะลงนี่เราก็ต้องทำแปลงแล้วก็เอาขี้งัวหว่านก่อนแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ก่อนเราจะลงเชี่ยเราต้องปิด ไว้สามคืน แล้วก็ ให้ขี้มันขี้ไอ้ ไอ้ ขี้วัว มันเปื่อย พอเราจะลงเชี่ยตอนเราจะลงเชี่ยเราก็เอา เชี่ยมาขยำให้มันละเอียด กับ ลำอ่อน เราค่อยมาลงแปลงแล้วก็ ผสมกับยูเรียแล้วก็หว่านยูเรียแล้วก็รดน้ำ ยูเรียหนึ่งหนึ่งหนึ่งกิโล แปลงหนึ่ง แล้วก็พอรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ โรยเชี่ยแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ปิด ไว้เลยประมาณ สามอาทิตย์ สามอาทิตย์แล้วเราจะ เห็นดอกแล้วครับ
ลุงใช้อดีรถ
ใช้อาดีรถครับครั้งแรกเนี่ย ผมใช้อาดีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยลองทดสอบดู แต่เห็นผลแน่นอนครับสุดยอดจริงๆ ผมไม่เคยทดสอบดู เนี่ยกำลังทดสอบดู แต่แต่ก่อนผมทำเนี่ย ใช้ยาไอ้
ไม่เคยอดอยาก
เขาเรียกสอนแดง
ลำบากอยากแสนเลือทน
ไอ้จำพวกไอ้ ยาฉีดของเขาฮอร์โมนเหมือนกัน
ก้าวไกล เกษตรช่วยคน
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเขาไม่ทำขึ้นแล้ว
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
ตัวนั้นจะขึ้นมากแต่เม็ดเล็ก แต่ผมจะลองดูตัวนี้ว่ามันจะเม็ดใหญ่ไหม
เกษตรกรใหม่ หัวใจ
ดอกใหญ่ไหม
ต้องกล้าแกร่ง
อีกประมาณสัก
ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย
อาทิตย์หนึ่งครับผม เห็นดอกเลยครับ ได้ครับ ครับผม
อาดีผุดใหม่
ครับอ่าเห็นแล้วดอกครับผม
มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล
ครับ ครับผมหนึ่งอาทิตย์มาชมได้ครับ
เพื่อเกษตรกรไทย
ครับผม ครับ
ทุกคนอยู่ดีกินดี